มา Brave Souls ก่อน 1,700 คนฝากเอามือก่ายหน้าผากแล้ว
どこまでもお供いたしますわ、ハリベル様。
ลูกน้องสักคนนี่ซุนซุน
副隊長って肩書きはそんなに軽いもんじゃないでしょ。
มัตสึบุโตะ
これがてめえの見たがってた。
โอ้ยลางเก่าจัด <laughs> เหมือนเห็นอนาคตเลยเว้ย ครั้งแรกกะไม่กดตั๋วเงินหมดนะ
過去に疑問があるのかい？
เจอแบบเมื่อกี้นี่ รวดเร็วมากเลยตั๋วเงินอ่ะเป็นการเปิดตั๋วเงินที่โคตรรวดเร็ว
大切なのはどうあるべきかではなく、どうありたいかです。
ไม่เคยเร็วอะไรขนาดนั้นมาก่อน ไอ้นี่อีกแล้วทำไมมันบ่อยจัง
隊長が戻ってくる前に終わらせるぞ。
อากร
この挽回は私の隠密機動としての矜持に反す。
โอ้ยสุยฟง
命じられた以上、私は任務を果たす所存です。
เหลือแต่เชื่อตั๋วเงินเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะหมื่นกว่าหมื่นกว่า5ดาว3ตัว คนน่าเศร้าเมื่อกี้
いつから錯覚していた？
ちゃんと謝れ、ボケ。
โอ้ย ไว
僕はオクターバ・エスパーダ。
กาเอล
ザエルアップ。
ถ้าออกเคมจิเกมมี่ด้วยนี่ เท่เลย ถ้าออกเคมจิเกมมี่นี่เท่เลย คือซวยตัวเงินนะมาดวงดี Brave Souls ดวงดีตู้กาชานี่ก็ยอดเยี่ยมนะ
お前が母ちゃんの子宮の中を。
นี่ฮิรังโกะเดี๋ยวไอหน้าตู้ช่วยออกแบบนี้ด้วยนะฮิรังโกะเอาเวรกรรมตัวเดียวด้วย ไอที่จะเปิดเนี่ยช่วยออกแบบนี้ด้วยนะฮิรังโกะ
ようやく掴んだ。
โอ้โหตัวเดียว
そう心配そうな顔しなさんな。
この獅子原萌様、この獅子原萌様がて。
ฮะ เดจาวู หายากนะที่แม่งกดตัวแล้วออกตัวเดียวกัน2ตัวติดพร้อมกันน่ะแบบติดต่อกันเลยอ่ะ ตู้กลางเดือน limited ใช่ครับใช่ครับ limited ครับเป็นตัวละคร limited
死神よ。
アランカル・ウンデシーモ、シャウロン・クーファンだ。
สาธุอย่าไปเจอในตู้แค่นี้เลยอย่าไปเจอกันในตู้
挽回。
โอ้โหมินร่างเก่า
俺の中に眠るクインシーの血、少しだけ。
แล้วตอนเปิดตั๋วมันชอบมาทักทายกันตลอดเลยอย่าไปทักทายในเจอในตู้แล้วกัน
今回はわしがぶっちぎりじゃ。
この刀にその瞳を映した己の不運を呪うがいい。
อะไรอ่ะอ๋อ
挽回。デューモン。
副隊長って肩書きは。
我が誇りのためならば。
5ตัว ปะ <coughs> เอ้ยออกคิมบาจิกับเกมมี่โชว์ไปหน่อยดิ
過去に疑問があるのかい？
たとえ石腕となろうともお主ら。
騎道の腕もなまっちゃいねえよ。
大切なのはどう
บ่อยมากอ่ะ มันบ่อยเกินไปอ่ะ
大丈夫。すぐに。
ไออุโชดะฮาจิเงนนี่คือแบบ ทุกไอดีทุกครั้งที่เปิดตั๋วจะมีมันร่วมแจมตลอด กิมจอร่างเก่ามาก
私には守りたいものがある。
6ตัวแล้ววะ
今のあんたじゃ俺にはかなわねえ。
โอ้โห อิจิโกะ อันนี้เด็ด ครั้งนี้เด็ดครั้งนี้เด็ดครั้งนี้ที่เด็ด8ตัว ครั้งนี้เด็ด ถึงจะบ่นอุโชดะแต่ครั้งนี้ถือว่าเด็ด <laughs> ถึงจะบ่นฮาจิเงนแต่ครั้งนี้เด็ดครั้งนี้ออกมารัวแล้ว ของดีด้วย ผมลืมไปได้ไงวะ ว่ามีอิจิโกะตัวนี้ด้วยนะที่อยากได้ ครั้งนี้ถือว่าเด็ด
過去に疑問があるのかい？
研究の成果を披露するのは科学者として当然。
ちょっと遊んであげるわ。
โอ้ยไม่อยากเล่นเลยจ้ะ
撃てティブロン。
โอ้ยฮาริเบล
我こそは大抵バラガン・ルイゼンバーン。
ร้องไห้ เปิดไปยังครับตู้ยังไม่เปิดครับอันนี้เปิดตั๋วอยู่เดี๋ยวเราจะไปเปิดตู้อีกทีหนึ่ง
それで5回とも
ฮิเมะ รักผม 5,000 รอบนะ ไม่ใช่ไอคอนครับไม่ใช่ไอคอนของช่องเราไม่ใช่ พวกนายแค่คิดเองมันไม่ใช่ไอคอนของช่องเรา
助ける、守る。
โอ้ย ปกป้องอีกแล้ว
敗北が恐ろしければ強くなればいい。
เดี๋ยวสีแดงจะมาขอเป็นอิจิโกะได้ไหมถ้าจะสีแดงอ่ะ ขออิจิโกะตัวเดิมตัวที่เมื่อกี้ออก
戦いには2つある。命を
ไอ้นี่ก็ออกบ่อยนะอุคิเกะ
宇野花隊長はかっこよくて素敵で。
往生際の悪いやつ。
สองเหรอ ตั้งแต่ออก8ครั้งนี้หลังออก8ตัวติดนี่ก็เริ่มเงียบหน่อย สงสัยดวงดีเยอะเกิน
往生際の悪いやつじゃな。
โอ้โห ติดต่อกันเลยเหรอ สวัสดีคุณ Power ด้วยนะครับ
騎道の腕もなまっちゃいねえよ。
โอ้โห ทีเดียว เน้นๆ ขอไปออกรัวๆหน่อยเลย
今のあんたじゃ俺にはかなわねえ。
เป็นไง ฮัทโช <laughs> ออกแค่ตัวเดียวอะแต่อย่างนั้นไม่อิจิโกะโอเค มาเรามาเริ่มตู้กาชากันบ้างนะ20 ดอกมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง สถิติที่1 2 3
お前らの常識も
เยี่ยม
この状況もみんなまとめてひっくり返したるわ。
มาแล้วหนึ่งฮิรันโกะชินจิ แบบนี้คุยกันได้แบบนี้คุยกันได้ แบบนี้คุยกันได้ ของผมยังไม่กดนะของผมเดี๋ยวกดช่วงท้าย
次の部屋もその次の部屋も
ยูกิโอ
壁も天井も床も全て僕の能力だ。
วันนี้คุยกันได้หน่อย step ที่สี่ คุยเกินไปมุ้ย ให้ดีหน่อยเถอะอันนี้คนดูฝากมานะเราก็ต้องโอ้
過去に疑問があるのかい？
โตกิชิมะออกแบบนี้ขั้นต่ำ2ตัวละครมาลุ้นกัน
ちゃちゃーん、円楽を可愛くしてみました。
ฮิเมะเมด ใช่ไหมใช่ เหลืออีกตัวหนึ่งมันขั้นต่ำ2ตัว
隊長が戻ってくる前に終わらせるぞ。
step ที่5ลุงอีกแล้ว ศาสตร์มืดบูชายันไอดีไม่มี
こんなもんにやられやがったのか、あのバカ！
เรียบร้อยครบ job ปิด job เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้สักเท่าไหร่
アランカルー・ウンデシーモ。
ในครั้งนี้ ชาวหลงแม่งออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวของจานผมเล่นลางมรณะของผม3 step ผม happy แล้วจริงๆของผม3 step ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ของผมนะของผม3 step ผมเตรียมใจไว้แล้วได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะของคนดูตอนนี้มาก่อน <laughs> ผมเปิดให้เขานี่ดวงดีนี่ผมก็ happy แล้ว
いいね。興味が湧いてきたよ。
โอ้ย มายูรี่ แต่จริงๆตอนนี้เราอย่าเพิ่งเก่ง เราอย่าเพิ่งเก่งก่อนจบเกม ทุกครั้งที่เราเริ่มเก่งเมื่อไหร่ เกมมันจะเล่นเราเสมอเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งเก่ง <laughs> เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งคุยโวนะเราต้องเจียมเนื้อเจียมตัวก่อน นั่นนะเมื่อกี้ผมเริ่มเก่งไปนิดนึงนี่มันเริ่มจะเอาผมละ เฮ้ย <coughs>
来い。
ไม่เอาแบบนี้ดิ คุยกันได้นะ เกมแม่งรู้งานอ่ะ ผมหลุดคุยทีไรนี่โดนตลอดเลย
お前らの常識も
อันนี้การันตีหน้าตู้อยู่แล้วตัวหนึ่ง step ที่ 10
この状況もみんなまとめてひっくり返したるわ。
เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า ตัวเดียวแหละ โอ้ย คุณบิ๊กกำลังใช้สารมืดโดยไม่รู้ตัว นี่ผมไป อยู่ฮอกวอตส์แล้วใช้สารมืดได้เนี่ย
光の届かぬ無の世界へ。
เบอร์นอย ไม่เบิ้ล ตูดเคนเซมันใช้ไม่ได้ผลแล้ววะ ตูดหน้าเคนเซอ่ะ
こんなもんにやられやがったのか、あのバカ。
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
次の部屋もその次の部屋も壁も。
ยูกิโอ ตอนนี้อย่างละ2ละอย่างละ2 5ละ เคนเซชินจิอย่างละ2โอเคแบบนี้เดี๋ยวให้ลุ้นหน่อยให้ลุ้นหน่อยให้ลุ้นหน่อย
こんなもんにやられやがったのか、
เคนเซ 3
あのバカ。
Step ที่15 Fake Out นะขอร้อง3ตัวโอ้โห Fake Out ไอเซน การันตีขั้นต่ำ3ตัวละครครับ
らしさの話をするんなら、
เคียวราคุ
らしさがないのが僕らし。
ตัวนี้ก็เก่งอยู่ อีกตัวหนึ่งขอเป็นตัวใหม่ได้ไหมชินจิหรือเคนเซก็ได้
体調が戻ってくる前に。
โอ้โห อากรไม่เป็นไร ดีกว่าทองเงียบกิ๊บ การันตี5ดาว1ตัว
アランカルウンデ
โอ้ชาวหลงคู หวังว่าจะไม่เจอในตู้ก็เจอกันบ่อยเหลือเกิน17 18ขอฮิรันโกะเพิ่มได้ไหมอ่ะ อยากได้เพิ่มอ่ะ ได้ไหม ขอเถอะ
お前らの常識もこの状況もみんなまとめてひっくり返したるわ。
โอ้โห ขอบคุณครับ สั่งได้ปะวันนี้เขาเรียกว่าสั่งได้ปะ <laughs> ยังอย่าเพิ่งอวดเก่งอย่าเพิ่งอวดเก่งเดี๋ยวเกมเอาคืนต้องใจเย็นต้องใจเย็น เราอย่าเพิ่งโชว์ขอจบก่อน นะต้องขอบคุณเกมมันตอนนี้ <laughs> 3 ทับ 5 2ตัวแล้วตอนนี้ ขอบคุณเกมครับขอบคุณเกมครับขอผมให้เลย อยากได้เพิ่มอ่ะเกมผมอยากได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งอ่ะนะ ขอเพิ่มอีกได้ไหม ขอเพิ่มหน่อยได้ไหม เคนเซฮิรังโกะก็ได้
お前らの常識も
โอ้ขอบคุณครับ
この状況も
ขอบคุณเกมครับขอบคุณเกมครับ
みんなまとめてひっくり返したるわ。
ขอบคุณมากครับ ผมรักเกมนี้มากเลยอ่ะ ขอบคุณครับผมครับ คือถ้าเกมใจดีผมขอแบบอย่างละ55ได้20 step ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยว ผมขอเคนเซอีกตัวหนึ่งอ่ะได้ไหม จะเป็น45 ตอนนี้ฮิรันโกะ4เคนเซ3 step ต่อไปการันตีเคนเซหรือฮิรันโกะผมขอ ฮิรันโกะ1เคนเซ2ป่ะ <laughs> ขอเยอะไปป่ะ <laughs> การันตีเคนเซไม่ก็ฮิรันโกะ ขอฮิรันโกะก็ได้55ไป เคนเซวะ45ผมขอฮิรันโกะเพิ่มด้วยนะ ขอฮิรันโกะเพิ่มด้วย เจ้าของหน้ายิ้มบานแล้วไม่ต้องเจ้าของยิ้มหรอกครับผมก็ยิ้มอยู่แต่ตอนนี้ <laughs> ไม่ให้แล้วหรอ โอ้ เขาไม่ให้แล้วอะนะเราก็
A few moments later.
ตั๋วเราค่อยเก็บไว้ช่วงวันเกิดมา step ที่หนึ่ง โอ้ยมาถึงก็เงียบแล้ว step ที่สอง เฟก ฮิรันโกชินจิ เฮ้ยดวงผมมาวันนี้
みんなまとめてひっくり返したるわ。
อวดเก่งเลยทันทีฮิรันโกะผมมาแล้วเนี่ยนี่ผมเก่าได้แล้วผมเก่งได้แล้วเพราะว่า step ต่อไปก็เป็น step สุดท้ายยังไงมันก็ออก5ดาวเนี่ยผมเก่าได้เลยตอนนี้ ผมอวดเก่าได้เลยตอนนี้ <laughs> ผมพอใจแล้ว อันนี้ผมอวดเก่าได้เลยตอนนี้ <laughs> อยากเก่งนานแล้วแต่กลัวเหลือเกิน <laughs> นี่ โมเดลเท่นะโมเดลสวย โอ้โมเดลสวยสุดแล้วในบรรดาฮิรันโกะ ปิดท้ายสวยๆเคนเซปะ เคนเซ
らしさの話をするんなららしさがない
เชียวละคู่
僕らしさだよ。
ไม่เป็นไรได้ใช้ มีเบิ้ลปะล่ะ มีเบิ้ลให้พี่ไหมน้อง น้องเบิ้ลหน่อยปะ ไม่เบิ้ลแต่ก็ อิ่มเอมใจครับ happy วันนี้โคตร complete อะวันนี้คือแบบ วันนี้คือดีมากๆ